านทองก็ทางนี้ออมใส่ใบเอียงก็ ใบขมใบขมใบ ซาลังซาลังไทยเนี่ยก็ได้ไป เพิ่นก็สินั่งเที่ยงนั่ง แบบว่าบ่ติงบ่หยังบ่เอ็นบ่อุ่น สวัสดีค่ะคุณวันทองเชื่อได้กับมนต์พัดเจ้าเศร้าไรล่ะบ่ น้องกมลพัดก็ผ่านนานแล้วผ่านก่อนพี่พุ่นเด้ ไหลพร้อมกันแต่สมัยอัน สมัยพี่จะ อิหยังก็ว่าว่าเป็นคือหมู่เนาะ <laughs> มีแต่ผู้อื่นค่ะเจ้าเฮ็ดให้ เจ้าของว่าว่าเป็นเฮ็ดบ่เป็นดอกบ้านทองก็ทางนี้ออมใส่ใบอิหยังก็ ใบขมใบขมใบ ซาลังซาลีจ้าคุณจรัสศรีน้องวันทองก็สวัสดีคุณจรัสศรีจ้า น้องวันทองสวัสดีคุณน้องพี่น้อง กระมวลหากันกระมวลอยู่ ใครก็กินสร้างหน่อยดอกเนาะกินสร้างหน่อยละน่าจะอัน เต้นเส้นต้นบักฮุงเลยนะ <laughs> ก็ว่าเป็นข่อยเวิงคนบ่ผิดนะเต้นเส้นต้นบักฮุงเฮ็ดหยังฮะ อืมเพราะว่าเต้นใส่อีหยังก็บ่เฒ่าเด้อเฒ่าเด้อบ่เฒ่า ยี่สิบหกเอง สวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะน้องอะน้องวะ น้องว่ามาซองตาเลยยังว่าเหลือมาบมาบอยู่อยู่รถไง น้องวันทองกับหัวหล่อหัวหล่อพี่แถมนะ หัวหล่อจนฟัน ช้าอีกแล้ว ขอโทษพี่ไอเด้อ มาแต่ไฮตะหน้าประท่าน <laughs> ขอโทษซื้อเก้าอี้มาโดยตรงเลยซื้อมาใส่ใส่เจ้าของเก้าอี้ใหญ่ๆเก้าอี้ไม้ขาใหญ่ๆเลย ไปแก่ได้กับสิมีทุกที่เลยเลยแถมนะมีทุกที่เลย แล้วเก้าอี้เรานั่งได้ขัดสมาธิยังอืมที่แรกอันที่แรกเมื่อยิตาว่าอันโอ้ยเจ้าสิไหวบ่ย่ายว่าสั่นว่า เอ้าเจ้าสิให้ข่อยบ่นี่คันเจ้าไม่ข่อยก็ซื้อไม่เจ้าเด้สิสนอข่อยอยากลองเนี่ยเนาะว่าดีจ้าเพื่อน สวัสดีเพื่อนจ๋าเพื่อนกลับบ้านหรือยังคะ หรือว่าเพื่อนอยู่ในบุกมันท่านแล้วจ้า ท่านกับยังล่ะคืออ๋อพะโลพะโลว่าลงคลิปแล้วลบแล้ว <laughs> พะโลพะโลพะโลหมูกับไข่แล้ว ท่านเหมือนเก่าแล้วแหละจ้าทักทายแล้วก็ค่อยไปเที่ยวกันนะ บ้านไหนเปิดไฟเราวิ่งเข้าเลยนะอย่าขี้เกียจเจริญชัยก็ตอบกันน้องอานงขอบคุณประคองพันสุขายสวัสดีครับพนะ เออประธานคอยนั่งเธอเลย แม่นุเบียงจะฟังไปได้ทั้งไห้ไล่ ดีอันใดละแม่ ดีได้ละแม่พนะอ๋อภาษาพุทธไทยเนาะให้พวกไปเนาะ แต่เฮากับบ่ดูดอกเฮากับบ่ดูคือตอนเฮาตามหาเวลาเนาะเราก็ทำไป แม่ได้สร้าง บ่ก็เล็กน้อยก็บ่มีแต่ลูกชายที่เพิ่นพุ่นล่ะเพิ่นมีอันนั้นเพิ่นมีอันอันรหัสอหย่างนี้นำเนาะ สวัสดีค่ะคุณเนียงก่อนละลืมซื้อเหล้าละ ไล่บงไว้สวัสดีจ้าแม่แถมสวัสดีจ้าคุณแม่คำ เป็นบ้านซ่าจ้ะเพื่อนนี่ ซ่าทุกมื้อแล้วน้องบุ๋มว่าสิมาแกงสู่กินบ่มาจักเทื่อ น้องประคองก็ตอบกลับคุณ แกงเนี่ยใส่หยังบ่ติแกงใส่หม้อ <laughs> เขามาเป็นกำลังใจมาส้มให้นะคะขอบคุณมากมายนะมื้อนี้มื้อนี้มาเด้อกันเลยร้องเพลงบ่ออกปานใดถ้าอยากมาแต่ที่แรกเฮาก็เฮาก็ไล่อยู่ประมาณ วันละสองชั่วโมงเนาะเช้าเย็นวันละวันละสองชั่วโมงต่อมามันได้จากคุณสมคิดกินด้วยค่ะ <laughs> เสียงคุณสมคิดเลยเนี่ยกินด้วยค่ะ คุณสมคิดจะกินอะไรคะสวัสดีค่ะคุณจรัสศรีดวงเนตร สวัสดีทักทายจ้าสวัสดีจ้าคุณจรัสศรี เฟื่องฟ้าก็เอาอีกแล้วดาวเหลืองอีกแล้วดาวหล่นอีกแล้วประกายเงาวาบ คุณสมคิดก็ตอบกับคุณปาคองมา น้องศิวิกาก็สวัสดีคุณสวัสดีค่ะคุณวีระพลเยี่ยมน้องพี่น้องนะโหละ สั่งไว้คุแก่กูมุมอยู่หน้ากับพี่อยู่ไปสวนไปสวนกับว่างไว้คุแก่กูมุม เราเดินไปไหนเราก็ได้นั่งก็สบายนะเขาสั่นว่าอ้าวเอาอีกแล้ววัดดีค่ะ <laughs> กายพันแล้วกายพันแล้ว สมคิดก็ตอบว่าค่ะคุณค่อยมาให้สามเทื่อเด้อที่จริงจะมาสองค่อยมาสามเพราะว่าค่อยลงมาได้ <laughs> อยากหัวมันแล้วนะเอิ้นห้าวควกน้ำห้าวบับบับให้ห้าวกลับขึ้นมาลองเพราะว่ามีคนมาหยอดให้อยู่เปิดหมวกนะ <laughs> แต่ว่าค่อยไปกันเด้อค่อย เป็นบ้านซ่าจ้ะเพื่อนนี่ ซ่าทุกมื้อแล้วสวยนะจ้านะจ้า มาใหม่แล้วบัดนี้ลงเถาะ <laughs> มาหยังสิลงอยู่ <laughs> มาบอกให้กันลงลงเถาะสันสิลงอยู่นี่แหละ สั่งมาใส่โหลดสบายสบายนั่งแบบได้ก็ได้ตีตะหมาดอยู่ก็ได้ ยังตะทานอน <laughs> เนี่ยบ้านก้นแก้ว <laughs> คุณสมคิดก็สวัสดีนะคะว่าสันว่าคือบ่จ่าซะสวัสดีนะจ๊ะสันห้าวันเถาเด้ออย่ามาเอิ้นว่าเถาเด้ <laughs> เสียใจนะคะเสียงเสียงหัวหล่อฟังอรรถ เสียงหัวหล่อฟังอรรถ มันมีคนเบิงก็ได้มีคือเก่าหั่นล่ะว่าถ้าเปิดบ้านหูจักตรงเวลาเพิ่นกับมาคือเบิงคือเก่าล่ะสองคนสามคนกับคนเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิสมัยคุณ คุณยายคุณยายลูกนะ สวัสดีค่ะแม่แถมสบายดีจ้าเจดวงว่าสบายดีค่ะเจดวง เรียกว่าเป็นหรอก <laughs> ลูกชายทำให้ กระเฮ็ดได้เบิดแล้วยอมรับตัวเองว่าน้ำหนักเยอะ ได้สั่งใหม่โดยตรงเลยสั่งไม้เอาแผ่นใหญ่ๆนะแผ่นประมาณนั่งคัตมาดได้นะเขาจะมีหายสร้างนะของเขาเองหมดเลย ให้กินน้ำแน่กับปนกบหน่อยนะอยากกินโยกบน้อยยังไม่ได้แก่มากนะอ่อนๆอยู่นะ ตำๆใส่พริกดิบนะแซ่บเด้แกงกระทำผุนเลยเพิ่นพี่ก็สิค่อยเฮ็ดไปนี่ละ เฮ็ดให้เป็นครบคือเพิ่นบอกนะ ผ่านแล้วก็เพิ่นแล้วนะเอิ้นเฮาควกน้ำเฮาบับบับให้เฮากลับขึ้นมาลองเพราะว่ามีคนมาหยอดให้อยู่เปิดหมวกนะ <laughs> แต่ว่าค่อยไปกันเด้อค่อย ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยเนาะอย่าฝ่าไปนี่จากเลยแม่ บ่ได้ลืมเด้อจะเด้อบ่ได้ลืมแต่ว่ากำลังเพลิดเพลิน <laughs> อ้ายไส้จะนอนหลับคือพงส่งนะ อ้ายไส้เจริญชัยทองอาจนี่นอนหลับสวัสดีจ้า คุณแม่คำพาคุณสวยจ้าคุณนะ น้องวันทองก็ตอบกลับคุณ น้องสีจันทร์ก็สวัสดีเจริญชัยจ้าสั่น เบิ่งเยอะ <laughs> เอ้ยพี่ฮังก็มาตนาของฉัน มาแล้วมาแล้วนะ น้องพิสมัยก็สวัสดีคุณประคองสวัสดีค่ะคุณประคองนะคะเนาะพี่น้อง <laughs> จะล่อ จะล่อจ้า <laughs> น้องบ่ได้อหย่างนี้น้องบ่ได้ฟ้อนล่ำน้ำจ้าตั้งแต่เรียนรู้ตั้งแต่ประถมมัธยมผุนตั้งแต่อนุบาลผุนมาละ เราต้องไปต่อนะคะเจ๊ดวงอย่าถอยอย่าถอย มาหาฉันบ้างไหม <laughs> คงมีวันที่เจ้าเจอ อ้ายร้องเพลงไปเลย เรื่องฟังพี่น้องเลยอืม นับประคองนะมักย่องมักย่องได้ค่อยนะ เหลืออีก หน่อยๆกิโลคุณประคองก็ตอบกับคุณเฟื่องฟ้าสวัสดีคุณสมคิด สวัสดีเสื่อมต่อมาบังอีกละ สวัสดีคุณสมพี่แถมปังปังนะพี่แถมจ้ามีพี่มีน้องเฮานี่แหละให้กำลังใจยังได้ปังเนาะ ปังปังปังขอบคุณมากมายนะคะแม่สะอาดมากย่อมสวัสดีมาดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกไอ้ อยู่คนเดียวเนาะมื้อนั้นก็ซื้อปลามากะว่าสิเอานั่นผัดไปบี้ใส่ห่อข้าวมันก็เลยมุนลืมเอาลืมเอาซองโตมาใส่จังหันแต่ที่แรกเขาก็เขาก็ไล่อยู่ประมาณ วันละสองชั่วโมงเนาะเช้าเย็นวันละวันละสองชั่วโมงต่อมามันได้สัก คำโพ สวัสดีค่ะ คุณพี่สมัยค่ะ คุณปิยพรก็สวัสดีค่ะ คุณประคองก็สวัสดีทุกท่านค่ะ ประคอง ประคองพันสุภัยผู้เต้เพิ่น <laughs> เอิ้นว่าถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดเฮ็ดยุดยุดย่อนย่อนจะเป็นงูกินหาง มันจะเป็นแบบว่า นาทีรถอีหยังรถไปจังซี่นะเวลาเขาก็สิลดลง อ่าคุณสมคิดก็ มาเด้อมากิน มากินออมหนู ยามแลงค่ะ ซื้อเก้าอี้มาโดยตรงเลยซื้อมาใส่ใส่เจ้าของเก้าอี้ใหญ่ๆเก้าอี้ไม้ขาใหญ่ๆเลย ไปแก่ได้กับสิมีทุกที่เลยแถมนะมีทุกที่เลย แล้วเก้าอี้เรานั่งได้ขัดสมาธิยังยังครับท่านเลยค่ะ คุณประยุนคุณประยุนเอาโฟไฟเจ้าใหญ่ๆก่อนได้บ่คอยละลงเจ้าคอยละว่ามันจะเป็นเล็กน้อย <laughs> เอาไม่เด้อเอาไม่เอาไม่ สวัสดีค่ะ คุณสมคิดว่าสันน้องเฟืองฟ้าวะ สวัสดีคุณสมคิดเด้อจ้ะเด้อได้ไปไต่